อ่าสวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาดูที่ผมเจอไว้นะครับ กะระยะมานะครับผม แต่ผึ้ง โดนล่อไปแล้วครับ <laughs> ลอยเมื่อวานสองสามวันฮะแต่มีอีกรังหนึ่งมาเกาะ หรืออาจจะรังนี้ก็ได้ครับนะครับ ที่มัน ย้ายลงมาโคนล่างนะครับ นี่ครับผม ที่แรกหลงดีใจว่าไอ้รังโน้นมันยังอยู่นะ ที่ผมเจอนะฮะเพราะตัวมันบินตัดอยู่นะครับผม ก็อาจจะเป็นรังบนก็ได้ขยับมานะครับผมขยับมาโคนล่างเนี่ยนะ ก็คนคนหาก็เยอะอยู่นะครับการดูตัวทางบ้านผมเนี่ยเก่งมากนะครับผม ไปหากันที่อื่นอันนี้ปล่อยมันอ่อนๆนะครับ เนี่ยบางที่เนี่ยมีน้องๆบอกว่าโอ้โหบางคนเจออ่อนแล้วก็คือ ฆ่าไม่ได้แกก็อย่าหวังว่างั้นเขาว่างั้น <laughs> ใส่อย่างเดียวนะครับเผาบ้างทิ้งบ้างอะไรเงี้ยนะครับปล่อยมันไว้ครับผมวัดดวงนะฮะ คือเราไม่ได้เราก็ไม่ต้องไปเอามันนะครับไม่หวัง แต่ถ้ามันรอดก็โอเคมันก็ติดเราอะไรเงี้ยแต่ถ้าคนอื่นเขาไม่เจอก็ ช่างเขานะครับผมคือใครไวใครได้มันอยู่ในคลองอะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้ามันมาเกาะแบบเนี้ยแล้วเราไป ไปลนทิ้งอ่ะ มันก็ย้ายไปเรื่อยๆนะครับทำให้ผึ้งหนีแหล่งนะครับผม อันนี้ก็เป็นเกร็ดรู้ๆเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับท่านที่ดูผึ้งไม่เป็น นะเข้าไปตรงนั้นก็ได้แล้วก็สั่นหน่อยก็ได้มันก็จะไหว คือมันยังไม่มีรังอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวมาดูรอยครบนะครับคาดกันไม่ไม่เท่าไหร่เองนะครับผม สาบเสือ ยังไม่เหี่ยว อุตส่าห์ผมเตรียมถังเข้ามาแล้วนะฮะ คือวันนี้กำหนดตีแล้วอะนะครับ ผมลงคลิปไปแล้วนะก็ สิบกว่าวันเลยแหละครับ เนี่ยรอยยอดฝีมือนะครับ เห็นไหม ครบพันพันพันเนี่ยใช้ได้ก็ ถือว่าเขาโอเคแล้วเขาตีเก่งนะครับตามตัวเป็นนะครับ จากที่ผมดูมันก็บินตัดมานี่แหละ แล้วผมก็เดินตามมาเรื่อยๆจนเจอนะครับตอนนั้นมันอ่อนก็ปล่อยมันไว้เขาวัดดวงดวงกับคนอื่นเขา ก็วัดดวงกับคนอื่นเขานะครับแต่ถ้าเราไม่ทันเขา ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ขึ้นง่ายๆครับผมจุดแล้วก็กระดกควันใส่ ลมๆหน่อยแล้วก็ขึ้นไปตัดนะครับ หลังนี้เดี๋ยวลุ้นกันอีกทีไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า <laughs> ลอยเมื่อวานนะครับ อ่าสวัสดีขนครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็มาเจออีกหลังนึงนะครับผมอันนี้รู้สึกว่าจะใหม่นะครับ ผึ้งใหม่ครับผม แต่เกาะขอนตั้งนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยถ้าไม่มีคนกวนหรือว่าไม่มีใคร มาตีอะนะครับ อยู่นะครับผม รังก็ถ้าทำรังก็ประมาณล้อมอไซค์ประมาณนั้นนะครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ว่า ปล่อยมันวัดดวงนะครับ ถ้าไม่อยู่ก็ แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าอยู่ก็โอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวเดินดูมิมนะครับผม แถวนี้ผมเคยตีมิมนะครับ น้ำถ้าถ้าไม่ฝ่อช่วงพายุเข้านี่ก็ ถือว่าสวยเลยนะครับ อยู่หน้ากล้องเลยนะครับผม นี่ครับผม สวยแต่ตัวล้างเดี๋ยวผมไม่ได้เอาไปนะ ตัวผมจะเสียบไว้นะครับ พอมันนั่นมันก็จะล้างไปนะครับหัวน้ำปิดตาสวยเลย นะครับ เดี๋ยวเดินดูรอบๆสักหน่อยนึง เนี่ยครับ ก็พอพอได้อยู่ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปตลอดนะครับผม เดี๋ยวมิมไว้แล้วก็เดินดูอีกรอบ ฝั่งโน้นนะ ยังไม่ได้เดินดูนะครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ ฮะ ขี่มาเห็นต่อนะครับ พอดีเดินดูมิมดูผึ้งนะครับผม รังไม่ใหญ่นะครับ ก็ขนาดใหญ่กว่าลูกตะกร้อนะครับ แต่ไม่ถึงกับลูกฟุตบอลนะครับผม อยู่ก็ประมาณสัก สองวาครึ่งนะครับ ห่างจากพื้นนะ เป็นต้นยูคาเล็ก เมื่อกี้ยังไม่มีตัวนะครับ นานๆจะมีตัว พอผมเดินก็แก๊กมาเนี่ย มันออกมาเต็มเลยนะครับ ไม่รู้ออกมาทำอะไรนะครับ ถ้าอยู่ต่ำๆก็อุด อุดได้นะครับผม เดี๋ยวรอให้ใหญ่นะครับผม ถ้ายังอยู่ไม่มีใครตีนะครับ เรา ได้เห็นคลิปกันนะครับผม มันยังเล็กอยู่นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ ไปหาผึ้งหามิมต่อครับผม เดี๋ยวตัดมาดูนะครับ รู้สึกว่าหัวน้ำใหญ่อยู่นะครับรังไม่ใหญ่แต่หัวน้ำอูม ลุ้นหัวน้ำครับผม อ่ะผมหน่มลงมาแล้วนะครับ น้ำสวยอยู่รังไม่ใหญ่แต่น้ำ ก็สวยเลยแหละครับผม เนี่ยครับ ถึงไม่ใหญ่นะครับแต่น้ำอยู่ในในหลอดรวงเลยนะครับ เดี๋ยวขอล้างผมไม่เอาไปนะครับผมจะเสียบไว้ให้มันนะ คือมันมันไม่ขาวมันไม่อร่อยนะครับ แต่ถามว่ากินได้มันก็กินได้นั่นแหละนะครับผม ขี่ผ่านมานะครับเห็นมิมเกาะห้อยอยู่นะครับ ก็เลย ตัดมาดูนะครับผม สรุปโอเคหัวน้ำสวยเลย รังไม่ใหญ่แต่น้ำตูมเลยนะครับ มีหลายคนที่ถามผมนะครับ ผึ้งอะตีเมื่อไหร่ ทำไมน้ำมันดี ผึ้งตี ตีวันไหนผมลงวันนั้นนะนอกจากว่าเออมีคลิปเก่าบ้างเป็นอาทิตย์อะไรเงี้ยที่มัน เหลือมุมกล้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ผึ้งอ่ะที่ผมโพสต์น้ำผึ้งไปอ่ะ วันนั้นนะครับผม เป็นผึ้งผึ้งวันนั้นเดือนนั้นเลยนะครับ เมื่อวานก่อนหรือสองสามวันเนี่ยที่ผม ลงไปนะครับก้อนที่สวยนะครับ ผึ้งหน้านี้บางที่มันมีน้ำนะเพื่อนๆน้องๆ ในเขตพื้นไร่แต่ถ้าตามทุ่งนานะหมดสิทธิ์นะครับผมเพราะว่า ตามทุ่งนามันต้องหน้าแล้งนะครับถึงจะมีน้ำหรือว่าช่วงออกพรรษาไปแล้ว นะครับให้วัชพืชต่างๆที่มันช่วงย่างหนาวอ่ะมันจะออกเยอะ นั่นแหละครับผมน้ำมันถึงจะมีนะครับแต่ก็อาจจะมีแต่เกสรหรือว่าน้ำน้อยๆก็ทำรังได้นะครับ ตามพื้นที่ทุ่งนานะแต่ถ้าตามพื้นไร่ที่ผมไปหาหรือว่าถ้าหาประจำอ่ะ คนหาก็จะรู้ว่าผึ้งมีมันลบมันย้ายแหล่งไปยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวรังผมไม่เอานะครับจะขอแต่หัวน้ำอย่างเดียวนะครับผมหลังจากตีรังเมื่อกี้นะครับผม ก็เดินดูไปด้วยดูตัวผึ้งหลวงไปด้วยนะครับ แต่ยังไม่เจอตัวผึ้งหลวงนะครับผม อันนี้เกาะกับต้นมันเลยนะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันนะครับ ว่า ใหญ่หรือเปล่านะครับ มิ้มเกาะได้ได้หมดนะครับผมต้นมันน้อยๆก็เกาะนะครับ ถ้ามันไม่ค่อยมีต้นไม้นะครับ อาจจะเป็นมิ้มใหม่นะครับผม <laughs> โดนสะกิดหน่อยนึง ดิ่งเข้ามาเลยนะครับ ผมอยู่ไกลอยู่นะครับ ประมาณเกือบวานะครับ เป็นมิ้มใหม่นะครับผม ปล่อยครับ มีหัวน้ำอยู่หน่อยนึง ตรงก้อนข้างบนนะครับ อย่างเงี้ยปล่อยไว้เลยนะครับผมประมาณสิบวันเนี่ยเต็มเลยนะครับ มิ้มจะไวกว่าผึ้งนะครับผม